สวัสดีค่ะ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจำกัดทุกท่าน อย่างที่ทราบกันแล้วนะคะว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ได้นำเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์จากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มาใช้ ซึ่งมีความน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายค่ะ ว่ามีความเที่ยงตรงและโปร่งใส และเพื่อให้สมาชิกทุกท่านมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องลงคะแนนอย่างถูกต้อง เราไปดูขั้นตอนการลงคะแนนด้วยเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกคือการตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งประกาศไว้บริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้ง เมื่อตรวจสอบว่ามีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว ให้แสดงเอกสารระบุตัวตนให้กับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง เพื่อยืนยันการมาใช้สิทธิ์ของเรา โดยเอกสารที่ใช้ระบุตัวตนของสมาชิก ได้แก่ บัตรประจำตัวประชาชน บัตรประจำตัวพนักงาน บัตรแสดงตนในที่ทำงาน ใบขับขี่รถยนต์ และพาสปอร์ต ที่สำคัญบัตรต่างๆ ต้องเป็นตัวจริง และยังไม่หมดอายุเท่านั้นนะคะ เมื่อยืนยันสิทธิ์แล้ว สมาชิกจะได้รับคูปองสำหรับใช้ในการเลือกตั้ง จากนั้นเดินเข้าคูหาเลือกตั้ง ยื่นคูปองให้เจ้าหน้าที่ประจำคูหา และเมื่อเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณ จึงเดินไปที่เครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ สังเกตสัญญาณไฟด้านบน เมื่อเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณไฟสีเขียว และเสียงตอบรับอัตโนมัติ
เชิญลงคะแนนค่ะ
จึงเริ่มลงคะแนน สำหรับการลงคะแนน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เลือกกดหมายเลขตามจำนวนที่สหกรณ์ออมทรัพย์กำหนด หรือน้อยกว่าได้ในครั้งเดียว แต่ไม่สามารถกดเกินจำนวนที่กำหนดได้ โดยหมายเลขที่ได้กดเลือกแล้วจะแสดงไฟกระพริบ ผู้ลงคะแนนตรวจสอบความถูกต้อง เมื่อมั่นใจแล้วให้กดปุ่มยืนยัน
ท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว
หากกดหมายเลขผิดหรือเปลี่ยนใจให้กดปุ่มยกเลิก หมายเลขทั้งหมดที่ได้เลือกไว้แล้วจะถูกยกเลิก ให้กดหมายเลขใหม่อีกครั้ง เมื่อเลือกครบแล้วจึงกดปุ่มยืนยัน ในกรณีไม่ประสงค์จะลงคะแนน ให้กดปุ่มไม่ประสงค์ลงคะแนน แล้วกดปุ่มยืนยันค่ะ เมื่อกดปุ่มยืนยันแล้ว ถือเป็นการสิ้นสุดการลงคะแนน ท่านไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นสมาชิกทุกท่านควรเตรียมความพร้อมก่อนการลงคะแนนค่ะ และหากมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถสอบถามได้จากเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องนะคะ เมื่อลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมยื่นคูปองส่วนที่เหลือให้กับเจ้าหน้าที่สหกรณ์เพื่อรับค่าอาหารว่างและค่าพาหนะเดินทางนะคะ และทั้งหมดนี้คือการลงคะแนนด้วยเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะคะ มาร่วมกันทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจำกัด เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ชั้นนำที่มีความมั่นคงโปร่งใส บริการทันสมัย ใส่ใจสมาชิกและสังคมต่อไปค่ะ